ช่อง ช่องที่ว่าน้ำน้ำมันขึ้นมาจากทะเลมันจะตีเข้ามาในช่องนี้ เข้ามาในช่องนี้ทุกคน เรา แล้วเนี่ยมีแต่แต่มีแต่แต่ มีแต่แต่หอยทั้งนั้นเลยนี่ทุกคนเนี่ยหอยเยอะมาก หอยแล้วก็ปู ปูนี่เป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะปูอ่ะ สวยมาก เมื่อกี้นี่นกมันไม่กินมันมาจอบแต่กินปลาอยู่นี่มันไปแล้วนก ไปแล้ว โอ้ยต้องเดินระวังมากๆนะเนี่ย โอ้ยคนกับมาเล่นต้องแรงต้องแรงต้องแรง เยอะมาก โอ้บักน้อยๆนะฉันไม่ทำว่าย่านเท่านั้นแหม่พี่น้อง ใส่อัน ใส่ใส่หน้ากากใส่หน้ากากลงไปดำน้ำ คนคุณนะ อันตราย อืม ตุ๊ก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  ตุ๊ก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  โขดหินอ่ะมันระวังยากมันยางยากเพราะว่ามัน หอยเยอะ คนหอยมันเยอะมาก หอยบาไปกันเลือด ออกเลยแล้ว โอ้ โอ้ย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  โอ้ย ช่องช่อง ช่อง ช่องน้ำไหลเนี่ย อันตรายมากๆเลยเนี่ยตรงเนี้ย คุณดูเวลาน้ำมันพังขึ้นมา อู้ อู้ จับปูจับปู จับประท่านมันดอกปูอ่ะมันไปเร็วเร็ว ไม่ไหวแล้วทุกคนขึ้นดีกว่า
जीजा मोको बोरा वाला।
Um.
น้ำใสมาก ว้าว ว้าว That's too much. เค็มมากทุกคนน้ำเค็มมากๆเลย น้ำเข้าตาแล้ว น้ำขึ้นเยอะแล้ว จะกลับบ้านกันโอเค โอเค เฮ้ดาลี
Mhm.
Good fun.